มาฮ้อนฮ้อนเนี่ย
เปิดไฟ
เออ มันจะเห็นหุ่งเห็นเฮืองฮะอ่อนเลยสบายดีพี่น้อง ซุ่มเซล รอบแรงเด้อค่ะทุกคนเด้อซื้อหมูมาสู่นางอ้นกินเนี่ยหมูปีกนี่นางกากหมูอ่อนเลยนี่เอา
กากหมูบ่
อืมแซ่บอยู่ไหนเราเห็ดก่อน
ฮ้อนเด้อเนาะ
พัดลมหันใส่เยอะอืมอืมเขาเรื่องบ่ไม่ไพ่ฮะ
อืมนี่ไหม
อืม
เอาตะเกียบตะเกิบเลยบะ
บอกนะ มือรถ
มือบะ
อืมอืมเป็นกันเองนะบ่ได้มีไผ
ซับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็บ่ได้มีไผมันจะเฮาไงมันเดี๋ยวสิมีแขกมีคนเนาะคอยจุบๆไป
มาพี่น้องของแก้มอันนี้
อืม
โอ้แม่น้อยมือยังเนาะมือนี่เนาะนี่เนาะซื้อหมูมาให้สู้ข่อยกินนี่เนาะพี่น้องซื้อน้ำมันเพิ่มน้ำมันให้ข่อยนี่
เพิ่มน้ำมันคือกันนั่นแหละครับ
อืม โอ้ยเอาตะเกียบซะนะ
เย็นๆจักเล็กจักหน่อยเอาตะเกียบเนาะจ้ะเอามาโลด
อืม เออบ่คืนบ่คืน
เบียร์เย็นๆนิดนึงพี่น้องเออวันนี้เดี๋ยวน้องเลี้ยวไปทางหลัง
เปื้อนตะเกียบต้องเปื้อนเปื้อน
แขกมาบริขาดเลยเพื่อนคนกับบ่ขาดเพื่อนอ้นกับบ่ขาดอ้นเนาะเจ้าว่าบ่เนาะเออผู้นั่นมาผู้นี่มาเด้มาเลย
อืม
ใครประตูจากเลย
คนน้อยละ
อ่อนหน่อยบ่เออดีดีดีพอดีเลย
อ๋อสองคนเอาน้องมาอยู่
มา
เอ้ยก็ใส่เสื้อทางหน้าไปทางหลัง
เอ้ยกินขนมเอ้ยกัน อืมเลย
มาแล้วละออโต้มาพร้อมเลย
อืม เพื่อนมือเออ มามามานัดเอาก็ก็จะอดน้อยนะนัด
โอ้ยเนื่องในโอกาสมันด้วยเนาะ
ว่า เนื่องในโอกาสซุ่มแซวน้อยหนึ่ง นั่งนั่งมีหมูน้ำเนี่ยออโต้
กินมาตับลูก
ลง ลงลูกลง
เขาอยากอันนี้รสอะไรเขาอยากนะกินไปลูก
เพิ่งว่า
คนเพิ่มเลือดให้เว้ย
กินจับเพิ่มเลือดเลย
มามามา
ลูกชิ้นในตู้เย็น
นัดเบิ่งเบิ่งกล้องก่อน
ลุงลุง
แมว
เอาลูกชิ้นก็แม่ทอดนะมาให้ออโต้กินแล้ว
วอโต้เอาตั้งมานั่งนั่นเบิ่งเบิ่งกล้องก่อนละเอาเย็บไปก่อนอันนั้นอ่อนน้อยนั่นนี่
เห็นแล้ว
ถอยกล่องออกไป
ปรากฏเจ็บอ้าเหนียวแม่ตกลง
โอ้เนาะ
อืม
แล้วแล้ว พูดเอาไปวางเอาตู้
บอนเดี๋ยวบ่เอิญมากินฮอทดอก
บอลกินข้าวอิ่มกินมันอะไรเล่นเกมกับอะไรบ่ถอน
กินแรงกับยัง
หมูนี่แหละเป็นหน้ากากหมูนี่แหละ
อ้นมานี่ บินอากาศหมูบ่
อืม
ไปไปเด็กๆพูด
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
มาแม่พี่มา
พูดเด็กๆไป
อ
เออ
ไปสั่งมาอยู่ห้านเนาะ
ลุงอยากกินไหมลูก นัดเบิ่งให้แน่เด้อ
ออโต้ปิด
ไข่
ไข่วัดเขาเบิ่งหมด
ไข่วัดเนี่ยนอนกินยาแล้วก็มาในฟองปองเขา
เอาลูกเอ้ยบ่อยละอิ่มแล้วอันนั่งนัดเอาวะให้เขากิน
โอ้ย ประคัดผิวสระผมให้เพิ่นมื้อนี่เจ็บเจ็บ เจ็บแท้ๆ
เจ้าเห็นยังกินแรงสะ
เอามันยังขัด
หึ
เด้แรงเลยนี่
นี่นี่นี่แดงเอื้อยนะกินยอดมัน
แรงเลยนี่แล้วนี่เนาะ
แม่ยิ้มแน่แน่
ลดหุ่นยังไง
บอก
เป็นสิลดหุ่นแล้วอยู่ไหน
โอ้ยลดได้ก็ดีใจน้ำเฮาจะลดก็ได้เฮา
ลดบ่ได้เนาะอยากเนาะอืมอืมอืมเดี๋ยว
ซื้อกาแฟมาก่อน
นัดนัดแมวกินขนมน้อง
เกือบสองแสนซื้อกาแฟ
อืมเขาให้งดแอลกอฮอล์นะค่ะลด
แม่
เนาะเนาะอ้นเนาะ
เออมืออื่นก่อนมืออื่น
งดเหล้างดเบียร์
มืออื่นตัวนี้นะ
อื่นแน่เลย
มื้อนี้ขอกินก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมืออื่นกิน มือนี้กินก่อน มืออื่นซะ
แต่ว่านะ
อดบ่ได้ดอก
เออเฮาเดี๋ยวอดได้ผ่านไปละมือหนึ่งมือที่สองบ่ไหว
อันนั้น นัด อีหล่าเอาจานกับอันคีบมาเนี่ย
อืม
อันหนึ่ง
อดเหล้าอดเบียร์น่ะข่อยยอมเด้อเนาะมันสังคมแต่อดนั่นนี่อดบ่ได้ว่าสิซะ
เอ้าเมฆหัวยัง
เจ้าบ่ต้องเอิ้นข่อยเด้อมื้อสุดท้าย
อ่าตึก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
อืมกระทาเบิ่งนี่แล้วไผสิเอิ้นไผเท่านั้นล่ะยันเพื่อนนี่แล้ว
อื ม มาเด้อมาเด้อสู
เออไอ้ายหักมาแล้วเราเลี้ยงเบียร์ล่างหนึ่งเขาว่ามามามาเขาว่า
อืม นี่เนาะบ่ได้ดอกมันเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อีกเห็นหน้าเราก็ว่า
มาดูลายก็บ่ได้เกี่ยงตูดแล้วมาเฮือนข่อยก็ดอกน้องนุ่งข่อยลาย
อืม โอ้โหที่จะเล่นกับแม่เนาะอืมแม่หัวมาเพิ่นดีใจอย่างนั้นครับดีใจอย่างนั้น
อืมอาหารแมวลืมซื้อลืมขับลืมแม่
โอ้โชโชว่าภาษาจีนบ่ไปตัดผมบ่น่ะ เออแม่นไปตัดมันมันแหย่งูมันอืม
ก่อนพาไปตัด
โอ้มันอยู่หรอกพอพาไปตัด
นายเอ้ย
นั่นนั่นเอากระดาษทิชชู่เลยลูก
ในในถุงเหลืองนะ
ได้ได้นี่ลูกในถุงสีเหลืองนี่กระดาษ
เป็นยังเมฆ
มีความสุข
โอ้
ผัดลมโอ้ยแมวกับพ่อแมว
<laughs>
อืมบักเมฆมันดึงออกจากอันนั้นมันก็เลยมันนั่น
มาเงิน
อืมเป็นคนสุขแห่งเนาะ
โอ้ยนัดเอ้ยเอาไปให้ดีกว่า
เด็กอยากอยาก
มันยองมันแย่งอยู่ในหลังนี่อยู่เอาไปให้แน่
เออ ไปเนาะกูเอาไปห้องไป
อืมเอาไปให้แน่นัดเอ้ย
เอาโทรศัพท์ฉันไปซะ
ข่อยสากแบตแบตข่อยเบิด มันดิ่งจนแบตเบิดบักนะ
แม่
เอาไปเอาไปเอาไป
มา
โคตรแล้วมันยองมันแย่งในหลังเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว อืมมายิ้มเฟ้อยิ้มเฟ้ออยู่หลังอยู่ผม
ใจไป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  ล็อกไปเลย
ล็อกมันขายเป็นได้
ล็อกข้างเทิงพู
เออเออมันมันแล้วมันใช้บ่ได้
ก่อน
เฮ็ดจะสั้นนั่งดีๆยืนดีๆ
อ่ามันก็
ห่านห่าน
ระวังใจโล่ไหล
เออมันสิปีนนะติ
อืม
ใส่ว่าพัวบ่อยู่เฮ้ย
มาเลยเด้อ
มันใช่ว่าพัวประโยชน์ว่ะ
เอ้าโทรมาว่าผัวไปเวียกแล้ววนว่ะ
เย็นว่าซั่น
ยังสองขวดเบียร์ฝากไว้ว่ะ
เอ
ผัวไปเวียกแล้วว่ะแล้วพัดว่า
อ ระวัง อืมอยากไปผู้ใด
มาหับเอาข่อยแน่ว่ะ
มาแล้ว
เราเข้าไปกับหมู่เรา เข้าไปแล้วคิดเลยจะว่ากลับออกมาอีก ที่แรกบอกเมียข้างแน่แล้วว่ะขอยสิบ่ได้กลับออกเมืองเด้อมื้ออื่นขอยสิไปเวียกเลยว่ะ
ได้โอกาสแล้วกูนี่นะที่ได้มาอย่างนี้
ก็เลยว่า ขอยขึ้นไปว่าเครื่องขอยยังบ่ทันได้ซักก็ดอกขอยสิเมื่อซักเครื่องขอยสิเมื่อผูกว่านข่อยว่าซั่น
เฮ้ยลูกคอยโอ้ยมาเด้อคนใด
อ๋อโต
แม่จะสิแหละปุ่มลงรถ
มีหน่วยเดียวเท่านี้
เอานี่นะมันนี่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 
ก็บอกให้มัน
อืมสิ้นหอด
กินมัน
กินบ่
อืม
บ่กินเนี่ยจ้ะเอาให้แม่ให้อันนี้ลูกเอานี่นี่
อ่าตัว
นี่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 
อืนเอือกเอือกเลยเนาะ
นี่อ้าโตกินยังอันนี้ฮะ
เสียนอืนน่ะเอือกเอือกเลยอืมแซ่บอยู่ค่ะคือเจียว
ซื้อก็ซื้อหมูเนาะอืม
มันเสียไหนมันมีแต่หมูไปไปหลงในตลาดบ่ได้มีอย่างไรกับฮอทดอกทอดแทดนะ
ซื้อแบะดีกว่า
อันนั้นมันกิน โอ้แหงวินแล้วแบกกับเบียร์นี่ป้าตัวไปเข้ากันเด้อหมูไข่ใดอืมหมูไข่เลินแบ่ได้แบ่ได้ป้าตัว
คือกันนั่นแหละผมมีแต่น้ำมัน
อืมแบ่แบบไม่จะซีดเนาะ
อืม
กันเดียวก็ได้อยู่เนาะอืมกะอันนี้
อืมยงกล่องหนึ่งคือกันแหละ
อืม
อืมแต่น้ำมัน
อ๋อมากากหมูเหมือนกันนะนี่นะอ๋อ
เอามาให้ในอันนะฮะทอดนะ อันลูกชิ้นปลาเนี่ยมันแตกตัวเอาไปเอาโต๊ะกินลูกชิ้นปลานะ
อืมกินกิน
อืมกินกับแจ่ว
นี่
ทอดเองบ่อันนะดูเพื่อนนะย่างเองบ่
หมอผัวเราซื้อมา
อืมขึ้นอากาศหมูมา มาเห็ดเอง พอชื่นชุกแล้ว
คือแบบเจ้านี้
กินกับข้าวบ่
บ่แล้วแล้วกินกับข้าวข่อยก็
บ่แล้วครับแนวของเบียร์แกมเบียร์ได้ครับมันชวนแกมเบียร์ไปแล้วเนาะ
แล้ว
แล้วเนาะถึงโตเนาะ
แล้วนะกินเก่าแล้วก็มานี่
ซุ่มนี่นะหลักของอาหารแมวกันทุกตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะใส่กล่องไว้แล้ว
แมวยังคือหลายแต่บ่บัดนี้เด้
จักทั้งตัวดำทั้งตัวเหลือง
ต้องโตอือเพื่อนเขากันลุงรวมอยู่ไรแม่นี่บ่กล้าเมื่อเฮือนข่อย
นี่ตัวใหญ่ๆ
แมวอันนี้มันเมื่อเฮือนข่อยนี่
นี่ตัวใหญ่ๆ
อืมมันเมื่อเฮือนข่อยกูมืออืม
เพื่อบ่ได้อาหารนะต้องเฮ็ดแล้วคือเมียนรถ
อยู่หลังคา ลวกลวกอยู่หลังคาพุ่นมันบ่กินหัวอาหาร
แต่อีบ่ตามหันนั่นน่ะแต่บ่
ยำได้บ่แม่นตามแซ่บอยู่ใดหักป้าถ้าท้องเชื้อกันจนหมดทุกคนได้มาเลย
นำ จักกะแมงวันหุงเครื่องอะนะของเขาไปจัก
อือ เฮาบ่ได้เห็นทางหลังบ้านเขาอันตรายอยู่เนาะก็
จะไปเห็นมัน
ก็ เรา
หลังจากอันนั้นแขกมันลุกนี้เบิดนะแมงวันหุ่มจานนะจะเป็นแบบว่าลาย
อืม อืมนั่งลงมันก็บ่ได้เมียนแล้วเราก็บ่มีเวลาแล้วเนาะแบบว่ามีแต่มีแต่เขียนคนมาซื้อห่อมื้อกิน
หัวสะอิกสะอ้อยคือเป็นคนปัญญาอ่อนนี่แหละอ้น
เขาดีใจเห็นคนอันนั้น อันนั้นเห็นเห็นอีอันนี้น้องไผ่คนนี้อีหยังก็เขาลืมเลย
บ่ มันอาจจะมันอาจจะแบบ
ดีใจเห็นหมู่เดียวกัน
บ่บ่ อาจจะจากหัวกวนอินนั่นแหละ
เอออีอินนั่นแหละ
แต่มันต้องมีเรื่องได้เรื่องหนึ่งแต่แบบว่ามันคิดแหละภาพมาแล้วมันอยาก่หัวเขาว่ะ
บ บ่
อืมแม่น
ข่อยว่ามันบ่ได้หัวคนดอกมันดีใครเห็นหมู่บ้านเดียวข่อยว่า
เห็นกับยันกันแล้วคือเขาเห็นนะก็ยิ้มแต่กันเออโตมาเนาะเอาสิแล้วก็ยัง
มันอยู่พุ่น อ๋อเลยใช้คนมันบ่คือกันเด้
อืม
หัวเอ้ยเลิกสอน
อืมจนสิตักตายเขาเอาอีนี่
มันก็เขียนนั่งเขียนอึกอึกอึกอยู่เลยเขียนคือฉันบ่ออกดีใจแฮงยังวะ
สรุปแล้วมึงจะเขียนอยู่บ่นี่นะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาหับผัวเมียได้อยู่ในหันเนาะ
เขาบอกว่าเฮ็ด มันไม่ทึกเขาอะ
เดือนหนึ่งสองล้านหานะ
สองผัวเมียก็หาล้าน
เออก็หาล้านโอเคได้เขาเลี้ยงเขาเนาะ
อืมกินอยู่น้ำกระเจ้า
เออเขาโอเคอยู่ได้อ้นเอ๊ะแล้วเขาบ่เห็นเนาะเขาบ่เห็นเนี่ยมันเหี่ย
เขาสิสิเฮ็ดก่อนซะ
แต่ก็มันคนบ้าน
กินอยู่น้ำเขาเรือเต็มเต็มๆเลยบริจ่ายหยังเนาะ
อืมเงินหาล้านเต็มๆเลยมันอ้วนๆอีน่ะเนาะอีหลงค่ะเนาะ
โตมันใหญ่
อ้วนบ่
หมอ
คนโอ้
มันอิ่มแม่นหน้ามันจนไข่
โอ้ยจนลงมัน
อีกงหรืออีลงเลยน่ะ
อีหลงอีหลง
อืม
อีน้อยๆนั่นนะ
เออแน่นอนมันนั่น
อีน้อย
มันใหญ่ได้เลยนะ
อีหลง
บ่ถ้าเราบ่เห็น
ขาวขึ้นนำ
บ่
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
เอาอีเนี่ยบ่เห็นรับเดือนใหญ่
หน้ามันก็เชิญเบ่งเลยนะมันกินอิ่มนงอุ่นเออ
สงสัยมันกินดีอยู่ดีเฮาว่ะ
มันกินดีอยู่ดีเกาเลี้ยง
แบบมันตื่นอาหารแน่เพราะว่าอยู่หั่นก็เออ
เออมันจัก เนาะอยู่ห้านนะเนาะป้ามันอยากมันเฮ็ดกินอาหารทะลอกทะเลเซลมอกเซลมอน
อืม อืม มันละตื่นอาหาร แบบคนคันสิเว้าแล้วก็เขาเป็นคนบ้านนอกแบบซี้นะ
อืมข้าวผัดข้าวเพิดนะอ้นแม่นละวะ แม่นแม่นแม่น
เออเฮาก็
ลูกชิ้นทอดเทิดเนาะ
คันสิเว้าแล้วก็ได้มากินอาหารทะเลาะทะเลมาเฮ็ดอยู่ช่อง YouTube นี่ได
อืม
เฮาก็ได้
ได้กินอยู่ดอกค่ะ
ข้าวตะกี้
ได้กินอยู่ตะกี้ก็ได้
เฮิงเฮิงเธอนึงเห็นว่ากันเนาะถึงว่าบ่
อืมว่า
ได้กินอยู่
มัน ฉันไม่ได้กินเห็ด YouTube ก็อยู่ว่ามัน
มึงอยู่ไทยได้สะอืม
ไทยอยู่สวนยางหั่นเด้ก็คือได้กินอยู่ยำยิ้มก็
กินแหน่ได้กินแหละเว้าพื้นว่าซื้อมากินได้หยังนี่นะบ่เคยบ่เคยแบบซื้อมาอาหารทะเลมากินแบบซี้นะ
หลายๆเนาะ อืมหลายๆจักเทื่อ
นอกจากเออเราได้กินนำลูกค้า ลูกค้าสั่งแบบอยู่ร้าน
อืม
อืมก็ได้กินแสดงว่าได้กินแล้วก็จบ
แม่นเนาะ อืมได้กินนะ
ตื่นได้เรายังตื่นเห็นบ่
เนาะเห็นแล้วมันอยากแล้วเนาะอืม
โอ้ยกินกินกินแบบว่าคันสิเว้าว่าบางที
น่าขอยอยากอันหนึ่งด้วยค่ะ
ด้นๆเราได้กินอาหารดีแล้วเราก็
เออ อ้นขอยอยากอันหนึ่งด้วยนะ
อาหารหลักเราก็แม่นหน่อไม้อิหยัง
คือมันเหนียว
หอยนางรม
ประมาณนั้น
แท้ๆอัน
หอยยักอยากหอยนางรมเนาะมากระถินพันยังแก้วที่หนึ่งลาบแก้วที่ห้องจาง
เออเห็นเขาเจ้าอันน่ะเฮ็ดอันนั้นเนาะเห็นเขาเจ้าราดแจ่วซีฟู้ดแล้วก็
อืมอยากเลยเนาะหอยใหญ่ๆนะครับ
เอากระเทียมเจียวโรยอืออยากอยู่
แล้วก็เทียมโห้ยใส่บวงตักเข้าปากแซ่บ
อยากกินกระปูขนมปัง
เออกระปู นมเออนี่แต่แนวอยากในสุมเฮาเนี่ยอ้าวโอเคเด้อพี่น้อง
ปูไข่
อืม
เออ
ลาก่อนคลิปนี่กะ
ที่เมืองคือหรอก
ไปละ